แม่ก็ชอบกินเหล้า
แล้วแม่เขาไม่ชอบเช็คร่างกายค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อก็ชอบเล่นหวย
อ๋ออันนี้ซื้อหวยคือผมชอบเสี่ยงโชคครับ
เวลาพูดเข้าหวยนะเขาโมโห แล้วมึงล่ะดูดบุหรี่กินเหล้าซื้อเสื้อผ้าถ้าให้เลิกเหล้าบุหรี่กูเลิกมึงดีกว่า
แต่ความฝันของผมมันไม่ใช่ในการที่จะเล่นสิงโต ผมอยากเตะฟุตบอลมากที่สุด
ก็สิงโตก็เหมือนครูบาอาจารย์เรา ถ้าลูกหลานไม่เอาสักคนหนึ่งเลย ก็ เก็บไว้อย่างนี้
แต่พ่อก็จะเห็นแต่เขาเด็กแต่หนูก็จะบอกว่า น้องอะมันโตแล้วอีกหน่อยมันก็ต้องเป็นผู้ดูแลคณะเนี้ย
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะ
ถ้าพลาดมา มันเจ็บให้มันช้าหน่อยนะ
พ่อเขาจะเป็นคนที่จะเล่นสไตล์ดั้งเดิมคือธรรมดา
อย่างพ่อเขาก็แบบเหมือนสิงโตโบราณ
ไม่ได้ feeling มันไม่ได้ไง
สู้เพื่อฝันกันทั้งบ้านเสาร์อาทิตย์นี้ 18:20 น.